เจ้าของเพิ่นเลี้ยงอยู่ใกล้ๆพุ่นค่ะ มื้อนี้แม่ทองพาเที่ยวสิพาพอดีมาธุระมาพาน มาพานน้องแกะค่ะเพิ่นเลี้ยงแกะอยู่นี่ มีมีจักโตค่ะแม่
ยี่สิบสาม
เออ แพะเพิ่นค่ะบ่แม่นแกะแพะ ฟาร์มแพะเพิ่น เขาก็เขาก็ เขาก็เพาะพันธุ์ได้ยี่สิบสามโตค่ะ น้องกำลังกินหญ้า อันอันนี้แปดแม่นบอกค่ะแม่ แปดสามเลยบ่
บ่จ้าแปด แปดสอง
เพิ่นเพิ่นบ่ให้จับบ่นี่
เพิ่นบ่แม่นเจ้าของเพิ่นก็แคะแน่อยู่
บ่แม่แม่มาจับให้เบิ่งแหน่
เพิ่นก็เพิ่นกระจายกันแนวเพิ่นก็อยากแคะแน่อยู่หั้นแหล้ว
<laughs> จ้า
แนวแคะคอยเนาะ
เพิ่นเพิ่นเอามาเลี้ยงค่ะว่างๆเพิ่นเอามาเลี้ยง หากินตามธรรมชาติเลยค่ะนี่
ไปล่ะ
<laughs> ตอนนี้เพิ่นกำลังท้องมั้งนี่เนาะ
บ่ค่ะเพิ่งคลอด
โอ้แม่แม่ลูกอ่อน
คลอดแฝด
ค่ะแม่ลูกอ่อนเดี๋ยวสิพาไปลัดเบิ่งทางหน้าเพิ่น โอ้ยตัวนี้คือกินดีแต่เพิ่นหิวแห้งเต้นี่ เออเออ ไปละค่ะพี่น้อง นี่นี่นี่ตัวผู้ค่ะพ่อพันธุ์ค่ะนี่ <laughs> พอดีมาธุระค่ะมามาพา พ่อฟาร์มแพะเพิ่น คุณแม่เพิ่นเลี้ยงอยู่ข้างทาง ก็เลยอยาก อยากได้ภาพไปให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนำ พากันย่างไปใส่เนาะนั่นเนาะ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
คือบ่ต้อมกันเนาะฮะ เอ้ยเป็นตาแสบแต่นัวแต่น้องละ เออนี่ค่ะ อย่าแลนอย่าแลนลูกอย่าแลน ใบอันนี้ก็กินจนเปลี่ยนเนาะ
กินไว้อะล้าน
ค่ะนี่ใบอันนี้ นี่ ห้อยเพิ่นกินจนเปลี่ยน โอ้ยตาจะอ่อนอยู่ดอก เพิ่นบ่ให้จับค่ะบ่แม่นเจ้าของเพิ่น เพิ่นบ่ให้จับ เลี้ยงสำบายค่ะอยู่ เป็นตาอยากเลี้ยงอยู่ โอ้ยนี่มาเบิ่งตัวนี้ค่ะพี่น้อง ปุ่นขึ้นง่อยกินงาไม้ปุ่น ขึ้นต้นไม้ กินใบอาล่างค่ะกินใบใบต้นกระถินปลา แซ่บบ่ ตกได้ลูกตกได้ อ่า แซ่บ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  พาพี่น้องมาเบิ่งฟาร์มแพะกันค่ะเพิ่นเลี้ยงอยู่น้ำไห้น้ำหน้าเพิ่นเพิ่นเอาออกเลี้ยงมือละชั่วโมงสองชั่วโมงค่ะพี่น้อง พอดีผ่านมาหอดก็เลยเห็นก็เลยจิมา ถ่ายให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งค่ะ เดี๋ยวมือรุ่นมีโอกาสมีเวลาจังสิพาไปเบิ่งคอกเพิ่นค่ะ เป็นตาสะอ่อนค่ะพี่น้อง เลี้ยงง่าย
ไปอย่าไป
แพะค่ะแพะ พาพี่น้องมาเบิ่งแพะ มันกระจายกันเนาะ
มันกระจาย
ค่ะ
หากินอยู่แล้วก็กระจายกันไป แล้วพ่อพันธุ์สองตัวแดงกับขาว
โอ้ อย่าดื้อลูกอย่าดื้ออย่าดื้อ ตัวนี้แม่นบ่ออกนมแล้วนี่ตัวจะว่านี่
แม่น แต่แม่เพิ่นเศร้าให้กินนมแล้วล่ะ
อืม
แม่แม่แม่เพิ่นทับแล้ว
คือจังสิก็เป็นตาหักเนาะนี่เนาะ
นี่ละแฝดกันก็เพิ่นน่ะน้ำตาน้ำตาลนี่ก็ตัวนี้ ไอ้แฝด
นี่บ่
จ้า
นั่นนั่นแฝดค่ะ ออกลูกเป็นแฝดก็มีแฝดน้ำตาลนี่นี่ตัวคูมันค่ะ คู่แฝด โอ้ยอยากได้ไปเลี้ยง พูดอะยางน้ำทางไล่ไล่พี่น้องเอ้ย พูดที่ไปใส่เนาะบ้านที่พากันไปใส่เนาะบ้านไปตะสะออนนี่
ไปเรื่อยๆ <laughs> น้อยก็ไล่กลับ
เออ ก็เลี้ยงอยู่สายนี่ละจี
มันก็เลี้ยงอยู่ให้หน้าเลี้ยง
กับ ปุ่นปุ่นปุ่นกำลังมานั่นนั่นอีกแฝดหนึ่งแม่นบ่แม่นั่น
แม่น
ปุ่นแฝดอีกแม่กับลูกกำลังมาสามตัวนะคะพี่น้อง นั่นแฝด นี่นี่กับแฝดแฝดอีกตัวหนึ่ง ตัวคู่คนไปใส่บ่นี่ แซ่บบ่ครับแซ่บบ่ แล่นทันบ่เนาะบ้านเจ้าของเพิ่น <laughs> นั่นค่ะ ออกลูกเป็นแฝดก็มีค่ะ กำลังมาน้ำกันสามตัวแขนบักกะดิ่งค่ะ ได้ลูกแฝดสอง นี่ค่ะนี่ลูกแฝดค่ะนี่ เป็นได้ลูกแฝด สิไปใส่ครับ ไปใส่ครับ มามาลูกบ่ทันหมู่ละมามา ห้องหาหมู่แล้ว อันอันปุ่นผู้เจ้าของเพิ่น <laughs> เป็นผู้มาเบิ่งบ่ได้เลี้ยงดอก มีตัวผู้ค่ะเนี่ยน้อย ตัวผู้เพิ่น เพิ่นน่ะบ่ให้อุ้มเนาะ
ถ้าปล่อยแนวนี่เพิ่นบ่ให้อุ้มแล้วจับบ่บ่ได้แล้ว
อยู่ในคอกให้อุ้มอยู่แม่นบ่
จ้า
อยู่ เอาฝนตกแห้งอยู่บ่เมื่อคืนนี่ฮะ
แห้งเติบอยู่
บ่ หมดบ่น้อจอหูตัวนี้ ข้อเอียงแรงแตงแรงแตง
จักเป็นหยังมัน ย่านแม่นต้นนั้นต่ำอยู่
บ่ นั่นน้ำเป็นข้อเอียงเอียงนะตัวน้อยๆนั่น
ย่านเพิ่นนั่นหมู่เพิ่นต่ำคือ
เออ
แต่กี้ก็ปกติอยู่
บ่แม่นข้อเคล็ดบ่
คืออยู่
นั่นนั่นเป็นข้อเอียงแรงแตงแรงแตงนะ
แม่น ค่อยเอียง
เออนี่ ใบอันนี้สิมาคักเนาะใบหมกเกียเนาะ อย่างลูกโอ้ตีตาพร้อมอ่า ปุ่นขึ้นปีนกินกับปะนั่นพุ่น ปีนกินต้นอันนั้น
หากินเครือกินหยัง
เออมันมักใบใหม่เนาะ
มักใบไม้
โอ้ยอยู่หน้าหลายโพดแล้วพักบุ้ง
โอ้ยเดี๋ยวไปเลี้ยงไปปล่อยเนาะ มากเป็นมากแล้วผักบุ้ง
แต่ว่าบ่หนีจากเฮือนแม่นบ่
บ่หนี
ของข่อย
ถ้าแม่นที่แม่นแท้เฮาเฮ็ดเฮามีบริเวณเฮือนนี่ ล้อมไว้โอ้ย
ของข่อยของข่อยเป็นไรพุ่นมีกำแพงหมดแล้วเรียบร้อยเด้
โอ้ยไปปล่อยไว้คือสิดี
เออออกบ่ได้
ออกบ่ได้ เพิ่นก็หากินใหม่